ล้วค่ะเออสูเป็นลุงลอยคำอันเตรียมความห้องความนั่นจงเจออ๋อลุงลอยคำเขาม่ลองสังเขเนาะเออมัเลี้ยวเขาเคยยนต้องเตรียมสูรลองหนึ่งกว่าอ๋เอเงียลยค่ประเนเงียบเลม่ลองส่งมันเนเาะเขาดีเฮ็ดปลอยกึนกนเขาทำเบีใส่เข่งผู้คงความน่กว่าเขากลุนมาปล่ยเอากึนกึน yếu okay. <coughs> quá hey, hey hay hơn là xử lý nó đã quá khử hong quang anh mới chút xíu giống như xuất hiện này nè, em, con luôn ha, lại máy phong lại khen nó, hay bán cả. Xu này bên phu tiên một hong quang một trái yêu xăm chút này máy phong xu này tin có nè, này bên ผู้เตรียมความปั่นนังยิงกำนำเมเลอะอาผู้ข้องบันนักล่องยิงจงดีไรฮะ <c oughs> อะไรเขาโนนอันอันพาพุทธเจ้าพอม,มีทั้งนำเขาเบียง้ะโอ้ตั้งอากายหยับพลนี่เจ้เข้าดีอ่า,อาเขาทีใส่บัตรก็ยังหลุมไม่เจอนั่นเนี่ย รการรายกรบียงอะาตนเขาเนี่มีเมใจแล้วฮลหเขาดีครับตอนเต็มโนนี่ยน่าใส่ก๊อกดำนนานนน้นนนนีนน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 นมนนองนนนนอนเบีนนนอนนนนนนนอนไนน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 นตนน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 น่นยนนนนนานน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 อนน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 น่นนนนนนนบนนนนอน เป็นกุยงก็ป่วยวาอะดูความความสนวยอย่งขนาดนนดูควงมความกายใจมันี่ะกถึงขิงวันปวยเขาเนี่ยเขดาทั่วสู่ก็เอาวาความนังยิงนั้นมาส่งปันปีเ่าก็นย่านันะบียงฮะกบียงคาดว่าส่งไหกันบียงบียงว่าส่งไหโอเคนะเอออออเนี่ยับเออสูงในที่เขาเป็นอ่งนโอเค เออาเขาหลัววงความนั่งย so ิงด้นะเพอผะมีป่วยจังป่วกันเนี่ยฮขาจังนี้ค้องศูนอ่ะบอกในในนี่หขาาดว่าสวมาส่งเลยเอ่อเยาวกว่าป้ป่วยเขาเยาวเนี่ยฮขดีทูหาสูสุมัดมือขึ้นไปยออ่ะ